สวัสดีค่ะ เที่ยวสบายสบายสไตล์บ้านแทนนะคะ วันนี้บ้านแทนอยู่ที่วัดเด่นสะหลีศรีเมืองแกนค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าวัดบ้านเด่น อยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ วัดบ้านเด่นสะหลีศรีเมืองแกนแห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามแห่งหนึ่งของเชียงใหม่ค่ะ ที่ควรค่าแก่การมาเยี่ยมชมความสวยงาม ทั้งยังได้กราบไหว้พระธาตุนะคะ ประจำปีเกิด แล้วก็พระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในวัดด้วยค่ะ สถาปัตยกรรมในวัดบ้านเด่นนะคะ ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนาประยุกต์ค่ะ โดยผสมผสานใช้แนวคิดของครูบาเทือง ผู้ก่อสร้างวัดด้วยค่ะ วัดบ้านเด่นนะคะ ตั้งอยู่บนเนินเขานะคะ เนื้อที่ 80 ไร่ค่ะ ด้านหน้าของวัดก็มีวิวที่สวยงามด้วยค่ะ เพื่อนๆมาติดตามบ้านแทนไปเที่ยวชมความสวยงามของวัดบ้านเด่นกันนะคะ สถานที่แรกในวัดบ้านเด่นนะคะ ที่บ้านแทนจะพาเพื่อนๆเข้าไปเที่ยวชมก็คือ วิหารพระเจ้าทันใจค่ะ วิหารพระเจ้าทันใจจะเป็นอาคารไม้สักหลังใหญ่นะคะ แล้วก็ซุ้มบันไดเนี่ยจะเป็นรูปปูนปั้นของพญานาคราชศรีสุโธค่ะ ส่วนในวิหารก็จะเป็นที่ประดิษฐานองค์พระเจ้าทันใจ ถัดจากวิหารพระเจ้าทันใจนะคะ จะเป็นวิหารของพระเจ้าปันตนนะคะ หรือภาษากลางก็คือพระเจ้าพันตนค่ะ ตัววิหารทำจากไม้สักทั้งหลังนะคะ แล้วก็บันไดทางขึ้นเนี่ยเป็นรูปปูนปั้นของนกหัสดีลิงค่ะ หัวเป็นช้างตัวเป็นนก ส่วนในวิหารนะคะ ก็เป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าเงินทันใจ องค์พระเจ้าเงินทันใจ องค์พระท่านทำจากเนื้อเงินทั้งองค์ค่ะ รูปหล่อพระครูบาเจ้าเทืองนาคศรีโลค่ะ เป็นผู้ก่อสร้างวัดบ้านเด่น ด้านขวามือนะคะก็เป็นหอพระธรรมค่ะ ส่วนด้านหลังรูปหล่อนะคะ ก็จะมีมณฑปประดิษฐานพระเศรษฐีนวโกฏค่ะ วิหารสีทองที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ ก็คือพระวิหารมาตามค่ะ องค์พระประธานในวิหารมาตามนะคะ ก็คือพระแก้วเก้าเจ้าบุญเรืองค่ะ ที่เห็นด้านหลังนี้นะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุ12ราศีค่ะ ประจำปีเกิด ซึ่งได้จำลองมาจากพระธาตุประจำปีเกิดทั่วประเทศ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสมาเที่ยวที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ วัดเด่นสะหลีศรีเมืองแกนก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่ควรค่าแก่การมาเที่ยวชมความสวยงามค่ะ สุดท้ายนี้บ้านแทนก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามบ้านแทนมาโดยตลอดนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ